กติกาข้อที่หนึ่ง สนามแข่งขัน พื้นที่สนามการแข่งขันอาจทำการเล่นบนพื้นสนามหญ้า ธรรมชาติหรือพื้นหญ้าเทียมก็ได้ขึ้นอยู่กับระเบียบการแข่งขันกำหนดไว้ ในกรณีของพื้นที่หญ้าเทียม ต้องเป็นสีเขียว พื้นผิวของสนามต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด ขนาดของสนาม สนามแข่งขันต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยมีความ ความยาวของเส้นข้างต้องยาวกว่าความยาวของเส้นประตู ความยาวต่ำสุด เก้าสิบ เมตร หรือ หนึ่งร้อย หลา สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ หลา ความกว้างต่ำสุด สี่สิบห้า เมตร หรือ ห้าสิบ หลา สูงสุด เก้าสิบ เมตร หรือ หนึ่งร้อย หลา การแข่งขันระหว่างชาติ ความยาวต่ำสุด หนึ่งร้อย เมตร หรือ หนึ่งร้อยสิบ หลา สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ เมตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ หลา ความกว้างต่ำสุด หกสิบสี่ เมตร หรือ เจ็ดสิบ หลา สูงสุด เจ็ดสิบห้า เมตร หรือ แปดสิบ หลา กฎกติกาข้อที่สอง ลูกบอล คุณลักษณะและหน่วยการวัด ลูกบอล หนึ่ง ต้องเป็นทรงกลม สอง ทำจากหนังหรือวัสดุอื่นๆที่เหมาะสม สาม เส้นรอบวงไม่เกิน เจ็ดสิบ เซนติเมตร หรือ ยี่สิบแปด นิ้ว ไม่น้อยกว่า หกสิบแปด เซนติเมตร หรือ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สี่ ขณะเริ่มแข่งขันน้ำหนักไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ กรัม หรือ สิบหก ออนซ์ และไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยสิบ กรัม หรือ สิบสี่ ออนซ์ ห้า ความดันลมเมื่อวัดที่ระดับน้ำทะเลเท่ากับ ศูนย์จุด หก ลบ หนึ่งจุดหนึ่ง กรัม ตารางเซนติเมตร แปดจุดห้า ลบ สิบห้าจุดหก ปอนด์ ตารางนิ้ว กฎข้อที่สาม จำนวนผู้เล่น การแข่งขันประกอบด้วยผู้เล่นสองทีม แต่ละทีมจะมีผู้เล่นไม่เกิน สิบเอ็ด สิบเอ็ด คน ต้องมีคนหนึ่งเป็นผู้รักษาประตู ถ้าทีมใดมีผู้เล่นน้อยกว่า เจ็ด คน จะไม่อนุญาตให้ทำการแข่งขัน การแข่งขันที่เป็นทางการ การแข่งขันที่เป็นทางการภายใต้การดูแลและรับผิดชอบของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ หรือสมาคมแห่งชาติ การ การเปลี่ยนตัวผู้เล่นทำได้มากที่สุดไม่เกิน สาม คน ระเบียบการแข่งขันจะกำหนดจำนวนผู้เล่นสำรองที่ต้องส่งชื่อ ว่าได้จำนวนเท่าใดจาก สาม คนถึงมากที่สุด สิบสอง คน กติกาข้อที่สี่ อุปกรณ์ของผู้เล่น และความปลอดภัย ผู้เล่นต้องใช้อุปกรณ์การเล่นหรือสวมใส่สิ่งต่างๆที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อตนเองและผู้อื่น รวมทั้งเครื่องประดับทุกชนิด อุปกรณ์เบื้องต้น หนึ่ง เสื้อยืดหรือเสื้อเชิ้ตที่มีแขนเสื้อ ถ้าใส่เสื้อด้านในสีต้องเหมือนกับสีหลักของแขนเสื้อ สอง กางเกงขาสั้น ถ้าใส่กางเกงปรับอุณหภูมิไว้ภายในสีของกางเกงจะต้องเป็นสีเดียวกับสีที่เป็นหลักของกางเกงชั้นนอก สาม ถุงเท้ายาว สี่ สนับแข้ง ห้า รองเท้า กติกาข้อที่ห้า ผู้ตัดสิน อำนาจของผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินต้องได้รับการแต่งตั้งเพื่อควบคุมและดูแลการแข่งขันให้เป็นไปตามกติกา อำนาจและหน้าที่ หนึ่ง ปฏิบัติตามมาตรการแข่งขัน สอง ควบคุมการแข่งขันโดยมีผู้ช่วยผู้ตัดสินและผู้ตัดสินที่สี่คอยให้ความร่วมมือช่วยเหลือตามความเหมาะสม สาม แน่ใจว่าลูกบอลทุกลูกที่ใช้แข่งขันถูกต้องตามกฎกติกา ข้อสอง สี่ แน่ใจว่าอุปกรณ์ของผู้เล่นถูกต้องตามข้อกำหนดของกติกาข้อสี่ ห้า ทำหน้าที่รักษาเวลาของการแข่งขันและเขียนรายงานการแข่งขัน หก พิจารณาสั่งหยุดการเล่นหยุดการเล่นชั่วคราวหรือหยุดยุติการแข่งขัน เจ็ด พิจารณาสั่งหยุดการเล่นหยุดการเล่นชั่วคราวหรือยุติการแข่งขันเนื่องจากมีสิ่งรบกวนจากภายนอกทำการรบกวนการแข่งขัน แปด สั่งหยุดการเล่นถ้าเห็นว่าผู้เล่นบาดเจ็บหนักและต้องแน่ใจว่าผู้เล่นนั้นได้ถูกเคลื่อนย้ายออกจากสนามแข่งขันไปแล้ว เก้า อนุญาตให้การเล่นดำเนินต่อไปจนกว่าลูกบอลจะอยู่นอกจากการเล่นถ้าเห็นว่าผู้เล่นบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย สิบ แน่ใจว่าผู้เล่นที่มีเลือดไหลออกจากบาดแผลได้ออกจากสนามแข่งขันไปแล้วและผู้เล่นนั้นจะกลับเข้าไปเล่นใหม่ได้เมื่อได้รับสัญญาณจากผู้ตัดสิน ซึ่งต้องพึงพอใจและแล้วว่าเลือดที่ไหลหยุดแล้ว สิบเอ็ด อนุญาตให้การเล่นดำเนินต่อไปเมื่อทีมที่ถูกกระทำผิดจะเกิดประโยชน์จากการได้ได้เปรียบและถ้าการคาดคะเนในการให้ได้เปรียบนั้นไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ขณะนั้นก็สามารถกลับมาลงโทษตามความผิดครั้งแรกได้ สิบสอง ลงโทษความผิดที่ร้ายแรงกว่าในกรณีที่ผู้เล่นทำผิดมากกว่าหนึ่ง อย่างภายในเวลาเดียวกัน สิบสาม ควบคุมระเบียบวินัยโดยแสดงการต่อต้านต่อผู้เล่นที่กระทำผิด ต้องได้รับการคาดโทษ จากการแข่งขัน ไม่ได้ถูกบังคับว่าต้องกระทำในทันทีทันใดแต่ต้องทำ ทันทีเมื่อลูกบอลได้อยู่นอกเหนือการเล่นแล้ว สิบสี่ ทำหน้าที่แสดงการต่อต้าน เจ้าหน้าที่ทีมที่ขาด ความรับผิดชอบในการควบคุมการประพฤติปฏิบัติตนเองที่ดีและอาจพิจารณาไล่ออกจากสนามแข่งขันและบริเวณแวดล้อมในทันที สิบห้า ปฏิบัติตามการช่วยเหลือของผู้ช่วยผู้ตัดสินตามเหตุการณ์ที่กำหนดเอง มองไม่เห็น สิบหก แน่ใจว่าไม่มีบุคคลอื่น ที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าไปในสนามแข่งขัน สิบเจ็ด ทำการเริ่มเล่นใหม่เมื่อ การเล่นได้หยุดลง สิบแปด เขียนรายงานการแข่งขันเสนอต่อผู้มีอำนาจหน้าที่ที่แต่งตั้งไว้ รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการ ควบคุมระเบียบวินัยทุกอย่างที่กระทำต่อผู้เล่นและ หรือเจ้าหน้าที่ทีมและเหตุการณ์อื่นๆทุกกรณีที่เกิดขึ้นก่อนการแข่งขันระหว่างการแข่งขันหรือภายหลังการแข่งขัน กติกาข้อที่หกผู้ช่วยผู้ตัดสิน มีหน้าที่เป็นผู้ชี้แนะแสดงให้ผู้ตัดสินทราบสิ่งต่างๆส่วนการตัดสินใจเป็นหน้าที่ของผู้ตัดสิน หนึ่ง เมื่อลูกบอลทั้งลูกได้ผ่านออกนอกสนามแข่งขัน สอง ฝ่ายใดได้สิทธิ์ในการเตะจากมุมหรือเตะจากจากประตู สาม เมื่อผู้เล่นถูกลงโทษฐานการอยู่ใน ตำแหน่งล้ำหน้า สี่ เมื่อมีความต้องการเปลี่ยนตัวผู้เล่น ห้า เมื่อมีการกระทำผิดหรือมีเหตุการณ์อื่นๆเกิดขึ้นโดยที่ผู้ตัดสินไม่เห็น หก เมื่อมีผู้เล่นกระทำผิดกฎกติกาเกิดขึ้นใกล้ผู้ช่วยผู้ตัดสินมากกว่าผู้ตัดสินรวมถึงเหตุการณ์กระทำผิด กฎกติกาภายในเขตโทษ เจ็ด เมื่อมีการเตะโทษณจุดเตะโทษ ผู้ช่วยผู้ตัดสินต้องดูว่าผู้รักษาประตูเคลื่อนที่ออกมาข้างหน้าก่อนที่ลูกบอลจะถูกเตะหรือไม่ และต้องดูลูกบอลข้ามเส้นประตูหรือไม่ กติกาข้อที่เจ็ดระยะเวลาของการแข่งขัน ช่วงเวลาของการเล่น การแข่งขันแบ่งออกเป็นสองครึ่งครึ่งละสี่สิบห้านาทีเท่ากัน ยกเว้นได้มีการพิจารณาตกลง ร่วมกันทั้งสองฝ่ายระหว่างผู้ตัดสินกับ ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งสองทีม การตกลงต่างๆต้องทำการแก้ไขก่อนเริ่มการทำแข่งขันและต้องทำตามระเบียบของการแข่งขันด้วย ตัวอย่างเช่นการลดเวลาการแข่งขันแต่ละครึ่งเวลาเหลือ สี่สิบ นาที เนื่องจากแสงสว่างไม่เพียงพอ พักครึ่งเวลา หนึ่ง ผู้เล่นทุกคนมีสิทธิ์ได้พักครึ่งเวลา สอง การพักครึ่งเวลาต้องไม่เกิน สิบห้า นาที สาม ระเบียบการแข่งขันต้องระบุไว้ชัดเจนว่าเวลาที่ใช้ในการพักครึ่งเวลาเท่าใด สี่ เวลาในการพักครึ่งเวลาอาจเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้แต่ต้องขึ้นอยู่กับความเห็นชอบของผู้ตัดสินเท่านั้น กติกาข้อที่แปด การเริ่มการแข่งขันและการเริ่มเล่นใหม่ การเตรียมการเบื้องต้นทำการเสี่ยงเหรียญ โดยทีมที่ชนะการเสี่ยงจะเป็นฝ่ายเลือกประตูที่จะทำการรุกในเวลาแรกของการแข่งขัน อีกทีมจะเป็นฝ่ายได้เตะเริ่มเล่น เพื่อเริ่มเพื่อเริ่มต้นการแข่งขัน ทีมที่ชนะเสี่ยงจะทำการเตะเริ่มเล่นในครึ่งเวลาหลังของการแข่งขัน ทั้งสองทีมจะเปลี่ยนแดนกันในครึ่งเวลาหลังของการแข่งขัน และทำการรุกประตูตรงข้าม การเตะเริ่มเล่น การเตะเริ่มเริ่มเล่นเพื่อเริ่มต้นการแข่งขันหรือเพื่อเริ่มเล่นใหม่ หนึ่ง เมื่อเริ่มต้นการแข่งขัน สอง ภายหลังจากมีการประตูได้ สาม เมื่อเริ่มต้นการแข่งขันครึ่งเวลาหลัง สี่ เมื่อเริ่มต้นการแข่งขันแต่ละครึ่งเวลาของการต่อเวลาพิเศษที่นำมาใช้สามารถทำประตูได้โดยตรงจากการเตะเริ่มเล่น เก้า ลูกบอลอยู่ในการเล่นและนอกการเล่น ลูกบอลอยู่นอกการเล่น หนึ่ง ลูกบอลได้ผ่านเส้นประตูหรือเส้นข้างไม่ว่าจะเป็นบนพื้นดินหรือในอากาศออกไปทั้งลูก สอง ผู้ตัดสินสั่งหยุดการเล่น ลูกบอลอยู่ในการเล่น ลูกบอลอยู่ในการเล่นตลอดเวลารวมทั้งในขณะที่ หนึ่ง กระดอนจากเสาประตู คานประตูหรือธงมุมสนามเข้ามาในสนามแข่งขัน กระดอนจากทั้งผู้ตัดสินและผู้ช่วยผู้ตัดสินในขณะที่อยู่ในสนาม กติกาข้อที่สิบ การนับประตู การทำประตูถือว่าเป็นประตู เมื่อลูกบอลทั้งลูกได้ผ่านเส้นประตูระหว่างเสาประตูและภายใต้คานประตู ภายใต้เงื่อนไขว่าต้องไม่มีการกระทำผิดกฎกติกาการแข่งขันของฝ่ายรุกเกิดขึ้นก่อนที่ทีมนั้นจะทำประตู ทีมชนะ ทีมที่ทำประตูได้มาก กว่าในระหว่างการแข่งขันจะเป็นฝ่ายชนะ ถ้าทั้งสองทีมทำประตูได้เท่ากันหรือทำประตูกันไม่ได้ การแข่งขันครั้งนั้นจะถือว่าเสมอกัน กติกาข้อที่ สิบเอ็ด การล้ำหน้า จะไม่ถือว่าเป็นการกระทำผิด ถ้าเพียงแต่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าเท่านั้น ผู้เล่นจะต้องอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าถ้าอยู่ใกล้เส้นประตูของฝ่ายตรงข้ามมากกว่าลูกบอล และผู้เล่นคนที่สองของฝ่ายตรงข้าม ยกเว้น หนึ่ง ผู้เล่นอยู่ในแดนตนเองของสนามแข่งขัน สอง ผู้เล่นอยู่ในแนวเดียวกันกับผู้เล่นคนที่สองจากท้ายสุดของฝ่ายตรงข้าม สาม ผู้เล่นอยู่ในแนวเดียวกันกับผู้เล่นทั้งสองคนจากท้ายสุดของฝ่ายตรงข้าม การกระทำผิด ผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าจะถูกลงโทษ ถ้าในขณะนั้นลูกบอลได้ถูกสัมผัสหรือเล่นโดยผู้เล่นคนหนึ่งในทีม และผู้ตัดสินพิจารณาเห็นว่า ผู้เล่นเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการเล่นอย่างชัดเจน โดย หนึ่ง เกี่ยวข้องกับการเล่นโดยถูกหรือสัมผัสกับลูกบอล สอง เกี่ยวข้องกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม โดยการมองเห็นหรือการป้องกันประตูของผู้รักษาประตู สาม อาศัยความได้เปรียบจากการอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าขณะนั้น การกระทำที่ไม่ผิด <coughs> ถ้าผู้เล่นรับลูกบอลโดยตรงจากกรณีต่างๆต่อไปนี้จะไม่เป็นการล้ำหน้า หนึ่ง การเตะจากประตู สอง การทุ่ม สาม การเตะจากมุม การกระทำผิดและการลงโทษ การกระทำผิดทุกอย่างของการล้ำหน้าผู้ตัดสินจะลงโทษโดยให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้เตะโทษ โดยอ้อมจากที่ซึ่งมีการกระทำผิดเกิดขึ้น ทั้งนี้ให้ปฏิบัติตามสถานการณ์พิเศษที่กำหนดไว้กฎกติกา กฎข้อที่ สิบสอง การเล่นที่ผิดกติกาและประพฤติผิด การกระทำผิดกติกาและประพฤติผิดจะถูกลงโทษดังนี้ <coughs> โทษโดยตรง ถ้าผู้เล่นกระทำผิดตามความผิดข้อหนึ่งข้อใดในเจ็ดข้อต่อไปนี้ โดยผู้ตัดสินพิจารณาจากการเล่นอย่างขาดความขาดความระมัดระวังไม่ไม่ไตร่ตรองยั้งคิดหรือใช้กำลังใช้กำลังแรงเกินกว่าเหตุจะให้ฝ่ายตรงข้ามได้เตะโทษโดยได้แก่ หนึ่ง เตะหรือพยายามเตะคู่ต่อสู้ สอง ขัดขาหรือพยายามขัดขาคู่ต่อสู้ สาม กระโดดเข้าใส่คู่ต่อสู้ สี่ ชนคู่ต่อสู้ ห้า ทำร้ายหรือพยายามทำร้ายคู่ต่อสู้ หก ผลักหรือผลักคู่ต่อสู้ เจ็ด สกัดกั้นคู่ต่อสู้ ถ้าผู้เล่นกระทำผิดตามความผิด ข้อหนึ่งข้อใดในสามข้อต่อไปนี้จะให้ฝ่ายตรงข้ามได้เตะโทษโดยตรงเช่นกันได้แก่ หนึ่ง ดึงคู่ต่อสู้ สอง ถ่มน้ำลายรดใส่คู่ต่อสู้ สาม เล่นลูกบอลด้วยมือโดยเจตนา ยกเว้นผู้รักษาประตูที่มีอยู่ในเขตโทษเท่าของตนเอง การเตะโทษ โดยตรงจะทำการเตะณ ที่ซึ่งมีการกระทำผิดเกิดขึ้น การเตะโทษณจุดโทษ ถ้าผู้เล่นกระทำผิด ตามความผิดข้อหนึ่งข้อใด ในสิบข้อภายในเขตโทษของตนเอง ในขณะที่ลูกบอลอยู่ในการเล่นจะให้ฝ่ายตรงข้ามเตะโทษณจุดโทษโดยไม่ต้องคำนึงถึงตำแหน่งที่ลูกบอลอยู่ กฎข้อที่สิบสาม การเตะโทษ ประเภทของการเตะโทษ การเตะโทษมีทั้งโทษโดยตรงและโทษทางอ้อม ในการเตะโทษทั้งโดยตรงและโดยอ้อมในขณะที่เตะลูกบอลต้องตั้งวางนิ่งอยู่กับพื้นที่และผู้เตะต้องไม่สัมผัสลูกบอลเป็นครั้งที่สองก่อนที่จะถูกสัมผัสโดยโดยผู้เล่น อื่นๆก่อน การเตะโทษโดยตรง หนึ่ง ถ้าเตะทีเดียวเข้าประตูของฝ่ายตรงข้ามโดยตรงจะถือว่าเป็นประตู สอง ถ้าเตะทีเดียวเข้าประตูของตนเองโดยตรงจะให้ฝ่ายตรงข้ามได้เตะจากมุม สาม การเตะโทษโดยอ้อม ผู้ตัดสินจะแสดงสัญลักษณ์ การเตะโทษโดยอ้อมโดยการยกแขนชูขึ้นเหนือศีรษะ จะยังคงยกแขนค้างไว้ในตำแหน่งนั้นจนกว่าได้ทำการเตะไปแล้ว และลูกบอลถูกสัมผัสโดยผู้เล่นอื่นๆก่อนหรือได้ออกจากการเล่นไปแล้ว ลูกบอลเข้าประตู จะถือว่าเป็นประตูต่อเมื่อลูกบอลได้ถูกสัมผัสโดยผู้เล่นอื่นก่อนที่จะเข้าประตูเท่านั้น หนึ่ง ถ้าเตะทีเดียวเข้าประตูของฝ่ายตรงข้ามโดยตรงจะให้เป็นการเตะจากประตู สอง ถ้าเตะทีเดียวเข้าประตูของตนเองโดยตรงจะให้ฝ่ายตรงข้ามได้เตะจากมุม ตำแหน่งของการเตะโทษ การเตะโทษ ภายในเขตโทษ การเตะโทษโดยตรงและการเตะโทษโดยอ้อมโดยฝ่ายรับ หนึ่ง ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามทุกคนต้องอยู่ห่างจากลูกบอลอย่างน้อย เก้าจุด หนึ่งห้า เมตร สอง ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามทุกคนต้องอยู่นอกเขตโทษจนกว่าลูกบอลจะอยู่ในการเล่น สาม ลูกลูกบอลจะต้องอยู่ในการเล่นเมื่อถูกเตะทีเดียวออกจากโทษโดยตรง สี่ การเตะโทษที่อยู่ภายในเขตประตูจะเตะจากที่ใดก็ได้ภายในเขตนั้น กติกาข้อที่ สิบสี่ การเตะโทษ ณ จุดโทษ การเตะโทษ ณ จุดโทษจะลงโทษแก่ทีมที่กระทำผิดหนึ่งในสิบข้อของความผิดที่เป็นโทษโดยตรงซึ่งกระทำผิดภายในเขตโทษของตนเองและในขณะที่ลูกบอลอยู่ในการเล่น เล่นสามารถกระทำประตูได้โดยตรงจากการเตะโทษ อนุญาตให้ชดเชยเวลาเพิ่มออกไปเพื่อการเตะโทษ ณ จุดโทษในขณะที่หมดเวลาการแข่งขันของแต่ละครึ่งและแต่ละครึ่งของการต่อเวลาพิเศษ กติกาข้อที่ สิบห้า การทุ่ม การทุ่มเป็นวิธีการอย่างหนึ่งของการเริ่มเล่นใหม่สามารถทำประตูโดยตรงจากการทุ่ม การให้ทุ่ม การให้ทุ่มเมื่อลูกบอลผ่านเส้นข้างออกไปทั้งลูกไม่ว่าจะบนพื้นหรือบนอากาศ สอง จากจุดที่ลูกบอลตัดผ่านออกเส้นข้างไป สาม ให้ฝ่ายตรงข้ามกับผู้เล่นที่สัมผัสลูกบอลเป็นครั้งสุดท้ายเป็นฝ่ายทุ่ม กติกาข้อที่ สิบหก การเตะจากประตู การเตะจากประตูเป็นวิธีการอย่างหนึ่งของการเริ่มเล่นใหม่ สามารถทำประตูได้โดยตรงจากการเตะจากประตู แต่ต้องเป็นฝ่าย แต่ต้องเป็นประตูฝ่ายตรงข้ามเท่านั้น การให้เตะจากประตู เมื่อลูกบอลทั้งลูกได้ผ่านเส้นประตูออกไป ไม่ว่าจะเป็นทั้งบนพื้นหรือบนอากาศ โดยผู้เล่นฝ่ายรุกเป็นผู้สัมผัสลูกบอลเป็นครั้งสุดท้าย และไม่ไม่ใช่เป็นการทำประตูตามเงื่อนไขของกฎกติกา สิบ ข้อ ขั้นตอนในการดำเนินดำเนินการ หนึ่ง ลูกบอลจะถูกเตะจากจุดใดก็ได้ภายในเขตประตูโดยผู้เล่นฝ่ายรับ สอง ฝ่ายตรงข้ามต้องอยู่นอกเขตโทษจนกว่าลูกบอลจะอยู่ในการเล่น สาม ผู้เตะต้องไม่ไม่เล่นลูกบอลเป็นครั้งที่สองจนกว่าจะถูกสัมผัสโดยผู้เล่นคนอื่นก่อน สี่ ลูกบอลจะอยู่ในการเล่นเมื่อถูกเตะผ่านออกเขตโทษโดยตรง กติกาข้อที่ สิบเจ็ด การเตะจากมุม การเตะจากมุมเป็นวิธีการอย่างหนึ่งของการ การเตะจากมุมเป็นวิธีการอย่างหนึ่งของการเริ่มเล่นใหม่ สามารถทำประตูได้โดยตรงจากการเตะจากมุม แต่ต้องทำประตูฝ่ายตรงข้ามเท่านั้น การให้เตะจากมุมเมื่อลูกบอลทั้งลูกได้ผ่านออกเส้นประตูไปทั้งบนพื้นหรือบนอากาศ โดยผู้เล่นฝ่ายรับเป็นผู้สัมผัสลูกบอลเป็นครั้งสุดท้าย และไม่ใช่เป็นการทำประตูตามเงื่อนไขของกฎกติกาสิบ ขั้นตอนในการดำเนินการ หนึ่ง ลูกบอลจะถูกวางไว้ภายในส่วนโค้งที่มุมใกล้กับเสาธงมุมสนามมากที่สุด สอง ต้องไม่เคลื่อนย้ายเสาธงมุมสนาม สาม ผู้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามต้องอยู่ห่างจากลูกบอลอย่างน้อย เก้าจุดหนึ่งห้า เมตร หรือ สิบ หลาจนกว่าลูกบอลจะผ่าน จนกว่าลูกบอลจะอยู่ในการเล่น สี่ ลูกบอลจะถูกเตะโดยผู้เล่นคนหนึ่งของฝ่ายรุก ห้า ลูกบอลอยู่ในการเล่นเมื่อถูกเตะและเคลื่อนที่ไปแล้ว หก ผู้เตะต้องไม่เล่นลูกบอลเป็นครั้งที่สองจนกว่าจะถูกสัมผัสโดยผู้เล่นคนอื่นก่อน การกระทำผิดและลงโทษ การเตะจากมุมโดยผู้เล่นคนอื่นที่ไม่ใช่ผู้รักษาประตู หนึ่ง ถ้าภายหลังจากที่ลูกบอลอยู่ในการเล่นแล้ว ผู้เตะได้สัมผัสลูกบอลเป็นครั้งที่สอง ยกเว้นเล่นลูกบอลด้วยมือ ก่อนที่จะถูกสัมผัสโดยผู้เล่นคนอื่นก่อน ก่อนให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้เตะโทษโดยอ้อมณที่ซึ่งมีการ สถานการณ์พิเศษกำหนดไว้ในกติกา ข้อ แปด ด้วย สอง ถ้าภายหลังจากที่ลูกบอลอยู่ในการเล่นแล้ว ผู้เตะเจตนาเล่นลูกบอลด้วยมือก่อนที่จะถูกสัมผัสโดยผู้เล่นคนอื่นก่อน ให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้เตะโทษ โดยตรงณที่ซึ่งมีการกระทำผิดเกิดขึ้น ทั้งนี้ให้ปฏิบัติตามสถานการณ์พิเศษที่กำหนดไว้ในกติกาข้อที่ แปด ถ้ากระทำผิดเกิดขึ้นภายในเขตโทษของผู้เตะจะให้เตะโทษณจุดโทษ